โอ้นี่ มันนะครับเพื่อนๆ นู่นต้นจกมีลูกกัน อืองูอะไรนี่ขาวๆ อันนี้จันนะครับเพื่อนๆ เอาสวัสดีครับผมพบกับผมเด็กในมงกันแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับพาข้ามาเที่ยว ป่าที่ว่าผมไม่เคยมานะครับเป็นสวนชาวบ้านแต่ว่ามีน้ำตกมีอะไรสวยงามมากนะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวพาเดินชมเพื่อพบไม้ด่างสวยๆได้เอากลับบ้านนะครับผม ก็ตามไปดูกันเลยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับตามมาดูตรงนี้ก่อน นี่มีไอ้ ไอ้แกะไอ้ไอ้ว่าเนปูรานะครับนี่ สวยงามมากนะครับ ดูแบบ น่าจะสวนหมา นี่ดูนะครับ น่าจัดร้านอาหารจัดสวนอาหารนะสวยมากครับเต็มมาเลย เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวผมขึ้นไปดูข้างบนแป๊บเดียว ดูนะครับ นี่โหนี่โหสวยอ่ะ ดูนะครับสวยงามมากเลยนะครับ ดิมมัด นู่ ดูนะครับ โอ้ นี่กันเออนี่กันนะครับ นี่ดูนะครับ ไม่ใช่เนปูรานะครับเนปูราอีกแบบนึง เต็มหมดเลยนะครับ นี่ นี่เนปูราทีนี้ เนี่ยมันเนปูรานะครับ เนี่ยเนปูรา เต็มหมดเลยนะครับ นู่นเนปูราพี่นะครับ กาโอเคเดี๋ยว เดินเดี๋ยวผมจะเดินไปควายข้างหน้านู่นนะครับ เดี๋ยวก็ตามไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินไปริมคลองนั่นนะครับเข้าไปเรื่อยๆนะครับตามมาเลย อุ้ยลืมลืม โอ้ มีทางเลย โอเคครับตอนนี้ก็เดินขึ้นมาบนสวนชาวบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวมีทางรถเครื่องนะครับเดี๋ยวก็เดินข้ามไปเรื่อยๆนะครับผม ตามมาเลยนะครับ เมฆบูราช่วยมาครับเมื่อกี้เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวไปตัก ต้นร่องต้นกันเลยเดี๋ยวเวลากลับบ้านนะครับ ริมล้างนี่ก็ เป็นคลองนะครับ เป็นน้ำตกนะครับช่วยมา นี่นี่กวักครับผม ก็โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปใต้ดีว่าพอไปเด็ดๆดีว่านะครับผมโอเคนะครับ ดูนะครับเพื่อนๆนุ๊ก โครงด้วยมากเลย ดูนะ ไอ้ยาชอบขาดผม เดี๋ยวแต่ว่าไม่ใช่กิจกรรมของเรานะครับกิจกรรมของเราคือเดี๋ยวไปดูไม้ด่างดีว่า กับไม้ตัวช่วยนะครับเพื่อพบ นี่เพื่อนๆมาดูดิ นู้ ต้นลูกชกนะครับ นู่นต้นชกมีลูกกัน ตรงนี้มันเป็นท้วนนะถ้าเป็นในป่านะครับไอ้มีไอ้หมูเทือนมากินนะตรงนี้ โอเคครับเพื่อนๆนี่ตรงนี้มาพบไอ้ มาดูนะครับ เสน่ห์จันทร์ไอ้คารบคารบได้โชว์เนี่ย เสน่ห์จันทร์คารบ เนี่ย มันเลยนี่ครับ มีอยู่ต้นเดียวนะครับเอ็น ก็ผมว่าวันนี้ว่านะครับเดี๋ยวย้อนลบไปดีว่าต่างผมมาดีว่านะครับ ไปหาที่เที่ยวว่านั้นนี่พอข้าวหน่อยถึงมันลึกเข้าไปพื้นนะครับมันอีกคำเลย ซึ่งก็เดี๋ยวเดินออกไปข้างนอกดีว่านะครับผมโอเคครับ <laughs> ตามไปข้างนอกดีว่านะครับ มาเลยครับ ก็โอเคครับตอนนี้ก็มาอยู่ที่ป่ายางนะครับ ป่ายางไข่โชนะครับขออนุญาตด้วยนะครับผมเดี๋ยวให้ไม้ด่างสักที่ห้าต้นเก้าต้นสิบต้น มีข้างบนนู้นเดี๋ยวเห็นมีแต่นี่จะไหนขารบขารบขารบนู่นกัน เดี๋ยวมาได้ตรงนี้ก่อน เนี่ยครับ นี่ถ้าว่าท่านี่จันมีน้อยปะเนี่ยน่าลุ้นนะครับ ห้าไปเรื่อยๆนะครับ ตารางมีโก้เล็กๆด้วยนะครับเต็มหมด นี่มาดูต้นนี้นะครับใบมันน่า นั่นเลยนะครับ ใบมันอยู่แปลกมาก เนี่ยครับ ไม่รู้ด่างไม้นะครับ โอ้นี่ มันนะครับเพื่อนๆย่าเดี๋ยวมันอยู่ติดกันเลย เนี่ยครับเพื่อนๆย่าด่างชมพูแล้ว ไอ้เจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้แต่ต้นไม้นะ ด่างชมพูนะครับ นี่เอามาเลยตะไคร่นี่วะ นั่นด่างชมพูเห็นยัง นี่มันเดี๋ยวเลยจากหน้าบ่อยวะ เนี่ยเพื่อนๆด่างชมพู ยศมันอย่างโอนนะครับแต่ว่าเล่รูนะครับเป็นด่างชมพูนะครับ ที่บ้านมีสองต้นเลยนะครับ มีต้นนี้แล้ว โอเคโอเคคุดคุดคุด คุดว่า คุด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  เดี๋ยวผมจะให้ชมตอนเดี๋ยวว่าคุดแท็กกันดีว่านะครับผมโอเคนะครับ โอเคนะครับนี่มาดูนะครับนี่มันด่างชมพูจริงนะเนี่ยอืม เห็นยัง นี่ด่างชมพู โอ้แต่ไม่ต้องตามมอไหนแน่นอนอยู่แล้ว การตรงที่ไหมตอนนี้ไม่ลงการนะครับ ยังไม่ลงการนะครับ โอเคได้เลยนะครับหนึ่งต้นนะครับ ห้าทุ่งใจก่อน ตัดไปลงคุงทิ้งนะครับ โอเคครับเดี๋ยว เดินเลยแถวๆนี้ดีว่านะครับผมโอเคนะครับ ครับเพื่อนๆเดินมาเลยตามมาดูนะครับ อันนี้ตอนนี้ได้ช่วยนะครับใบจุดมีดอกนะสีชมพู ดูนะครับ นี่
อันนี้มันมีจุด
เออแต่ว่าพันนี้ไม่มีจุดนะครับ อันนี้ไม่มีจุด เดี๋ยวเดินมาดูอันนี้ก่อนนะครับ นี่นี่นี่เสน่ห์จันทร์ขารบเนาะ นี่ด่างนะครับด่างยศ ด่างอิดมันจะวะ ด่างยศนะครับ ไม่เอานะครับ ก็เดี๋ยว โอเคครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าปันผือนะครับผมต้นจะช่วยเดี๋ยวไทยดูอีกทีนะครับผมโอเคนะครับ ตามมาเลยนะครับเพื่อนๆ นู่นงำนู่ก็มีกวักพระพรมนะครับดูนะครับ กวักพระพรม อืมงูอะไรนี่ขาวขาว อันนี้จันนะครับเพื่อนๆ โอ้ อันนี้จันด่างด่างด่าง ดูนะครับ ดูนะครับด่าง อืมนี่เดี๋ยวตอนไหนดูวะนะครับเอาไว้ดูเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนเดี๋ยวว่าผมคุดเซตกันดีว่านะครับผม โอเคครับได้มาแล้วนะครับโอ้อันนี้ก็ด่างชมพูนะครับนี่ด่างขาว เพื่อนๆว่าด่างขาวไม้แบบนี้ สีเล็กผมว่าไม้ได้โชว์นะครับนี่ดูนี่เสน่ห์จันนะครับ มันต่อเดียวกันแหละอืม แต่นี่ด่างขาวนะครับด่างช่องใบเลย ผ่านเลยผ่านเลยนะครับเพื่อนๆ โอเคครับเดี๋ยวเดินดูกันต่อนะครับ มานะครับตามมาเลย แต่ช่องต้นแล้วนะครับ นี่ดูนะครับด่างขาว เนี่ย สวยจังนะ ไม่ไม่มีไอ้ต้นไม้ข้างๆนะครับเพื่อมันด่างมั้ง เดี๋ยวแต่ว่าเป็นผืนเดี๋ยวผมก็ตัดสินใจก่อนนะครับว่าเอาไม่เอา ด่างขาวนะครับตอนนี้ โอเคครับเดี๋ยวไหวก่อนนี้ว่านะครับเดี๋ยวค่อยเอานี่มาดูไอ้นี่นะว่าครับผม ไม่ใช่เหมือนกันนะครับต้นอื่น ไป มาดูข้างหน้าว่านะ อันนี้ก็เป็นอูมี่นะครับผมเคยได้ด่างไปนะครับ เนี่ยนี่เดี๋ยวเขาเรียกอูมี่ ก่อนก่อนผมได้ด่างไป อ๋อนี่มาพบแล้วนะครับไอ้ต้น ใบเลื้อยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆว่าผักกาดมีคนคอมเมนต์มาว่าพัดกินได้นะครับเนี่ยตอนเนี้ย พัดกินได้ใช่ไหมวะ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูต้นบนนู้นเลยเหมือนกับว่าด่างแล้วนะ หยดข้าวเลย อ๋อไม่ใช่นะครับ นี่เพื่อนๆมาดูนะ อันนี้จันเด้งนะครับ สวยนะครับก่อนนี้ก็สวย ไม้ด่างอื่นไม่พบเลยเพื่อนๆนะ ช่วงนี้ผมบาร์นี่จันอากาศนะครับ ไม้เดินไม้ด่างอื่นไม่เห็นเลย มันก็โกเยอะนะครับ เนี่ยเนี่ยไกลแล้วนะครับเนี่ยตอนนี้ไกลเลยก่อนนี้นะไกลนะ นี่ครับตอนนี้จันไกลแล้วนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยว เอาไว้ดูตอนเดี๋ยวว่าพบต้นด้วยๆกันอีกทีนะครับผมโอเคนะครับ นี่มาดูนี่เพื่อนๆ ด้วยอากาศ อืมอยากได้เลยนี่ ดูนะครับ อะไรเยอะปนนั้นท่านี่จันดำนะครับนี่ โอ้มันจะออกแบบคลำๆนะครับดำคลำ ดำป้านะครับโอ้โหใบเยอะร้อย อืม สวยนะครับก่อนนี้สวยสวย แล้วก็ก่อนนี้ด้วยนะครับมาดู อันนี้จันเคี้ยวนะครับ มีด่างครับต้นเดียว นี่นี่นี่ดำใบดำปีเลยยัง เป็นนี่จันอะไรวะนี่ นี่ใบหลัง เนี่ยใบดำปีเลย เห็นยังครับ นี่ก็ไม่เอ้ยถ้าติดด่างให้สักต้นไม่ไม่ได้เดี๋ยว รูปมาร์กนะครับผมนี่ได้ตั้งแต่ด่างชมพูด่างขาวนะครับ เอาไปลุ้นเอาไปลุ้น ไปลุ้นยอดต่อไปนะครับตามมา นี่ก็ ช่วยนะครับตัวนี้ นี่ รังงดนะครับรังงด ไม่มีด่างนะครับ <laughs> นี่ก็รังงดฟรีนะครับ ด่างไม้ไม่ด่างอันนี้ก็จันเคารพ นี่ก็จันเคารพ ก็โอเคครับเดี๋ยวผมลงไปข้างหลังดีว่านะครับผมเดินไปเลยริมนู้นนู้นดีว่านะครับ ก็เดี๋ยวเดินตามมาเรื่อยๆนะครับผม ก็มาดูกอนี้นะครับ กอนี้ก็ท่านนี้จันเกี้ยวนะครับ โอ้ใหญ่มาก ไม่มีด่างนะครับ ไม่มีนะครับ นี่ก็เป็นกวักนะครับ ตระกูลกวักครับผม ใบเยอะนะ เดี๋ยวเราก็เดินเรื่อยๆนะครับ นี่ก็ เป็นเสน่ห์จันทร์เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ นู่นข้างหลังนู่นก็มีนะครับ ดูมันด่างเลยแต่ว่ามันจะตอนเต้ง ไม่ด่างนะครับ ด้วยนะครับตัวหลังนู้น หนูช่วยเลยมากกัน มากระช่วยนะครับ เดี๋ยวก็นี่ด่างขาวนะครับ ตัวนั้นได้โชว์นะครับคล้ายๆต้น คล้ายๆต้นพุทธนะครับ นี่ในด่างขาว นี่แถวๆนี้นะมีเสน่ห์จันด่างมั่งในตรงนี้ มีด่างขาวนะครับ ยอมนี้ นี่ดูนะครับนี่โกเล็กคนนี้ก็น่าลุ้นนะครับ นี่โกนี้ก็ด้วยนะครับ โกนี้ นู่นก็หลังนู่นก็มีเนาะ เรื่องเรื่องไปนะครับ โกนี้ก็ด้วยนะครับ คือมันปันนี้นะครับเพื่อนๆแต่ว่าก็ร่มบูนั้นไม่ค่อยด่างครับส่วนมากเลี้ยงช่วยห้ามได้ นี่ก็มันนะครับมันทั้งปีครับเดี๋ยวนี้ โอ้ยห้ามบ่เลยบ่ถอยเลยนะครับ เหลืองตัก ก็ปันนี้นะครับเพื่อนๆ ผมว่าบรรยากาศมันคล้ายใกล้เคคำเลยนะครับบรรยากาศเคคำเลยผมว่ากลับบ้านโก้นะครับไม่จะเคยได้ร่องต้นเลียว วันนี้ก็ไม่รู้มาร์กสักเท่าใดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเวถ้าครับเวเอาไอ้ต้นเนปูรานะครับ สักช่องน้ำต้น ก็เคยที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับให้ได้ห้าหมื่นซับไว้ๆเดี๋ยวผมจะแจกนะครับ เสน่ห์จันทร์มั่งอะไรมั่งนะครับเดี๋ยวมีรางวัลเยอะอยู่สามรางวัลนะครับผมที่ผมสัญญาไว้นะครับห้าหมื่นซับนะครับ ก็ช่วยด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ